เวลาที่เราพูดถึงเรื่องของไขมันเนี่ย หลายๆคนมักจะไปนึกถึงอาหารที่เป็นของมันของทอด อาหารที่มันไม่ดีต่อร่างกายใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วไขมันคือหนึ่งในสารอาหารสำคัญ และจำเป็นอย่างมากต่อร่างกายและการทำงานของฮอร์โมนเราค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิ้นท์กันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นท์จะพาคุณทุกคนมาชวนคุยถึงเรื่องของบทบาทหน้าที่และความสำคัญของไขมันที่มีต่อร่างกายและการทำงานของฮอร์โมนเราค่ะว่าทำไมการเลือกกินไขมันที่ดีนั้นจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายเราค่ะ หลายคนเนี่ยอาจจะติดภาพจำที่มันไม่ค่อยดี เวลาที่เราพูดถึงว่า เวลาเรากินอาหารอะไรที่มันมีไขมันสูงใช่ไหมคะ เราจะมักไปนึกถึงว่าไขมันสูงเท่ากับทำให้อ้วนใช่ไหมคะ แต่ในคลิปวิดีโอนี้มิ้นจะมาแก้ต่างและคลายความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการกินไขมันว่าที่จริงแล้วถ้าเราสามารถเลือกประเภทไขมันที่ดีได้เนี่ยมันจะมีผลดีอย่างมากต่อร่างกายเราค่ะทำไมไขมันดีถึงสำคัญกับการทำงานของฮอร์โมนนะคะ ให้ทุกๆคนลองจินตนาการภาพตามนะคะ เมื่อเรารับไขมันดีเข้าสู่ร่างกายนะคะ ฮอร์โมนของเราจะทำการสื่อสารและส่งสัญญาณไปยังเซลล์ฮอร์โมนด้วยกัน และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ส่งสัญญาณแบบผิดๆไปให้กับเซลล์ฮอร์โมนตัวอื่นๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเรากินไขมันทรานส์หรือไขมันอิ่มตัวชนิดที่มันไม่ดีเนี่ย เซลล์การทำงานในร่างกายก็จะเริ่มแข็งตัว และทำให้ระบบฮอร์โมน ระบบเซลล์ฮอร์โมนสื่อสารกันได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพและสื่อสารกันไม่ดีค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเกิดอาการที่เป็นอาการเหนื่อยง่าย อ่อนล้าอ่อนเพลียง่ายนะคะ รู้สึกไม่มีพลังงานไม่มี energy อารมณ์แปรปรวนฉุนเฉียวหงุดหงิดง่ายนะคะ รวมไปถึงการที่มีน้ำหนักตัวขึ้นอย่างไม่รู้ตัว และกระทบไปถึงการที่ระบบเผาผลาญเราพังลงได้นะคะ ผลกระทบเหล่านี้เนี่ยเกิดมาจากการที่ฮอร์โมนเราทำงานผิดปกตินั่นเองค่ะ และนั่นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมฮอร์โมนถึงสำคัญกับร่างกายนะคะ พามาดูต่อว่าฮอร์โมนคืออะไร ฮอร์โมนก็คือสารเคมีเล็กๆที่ทำหน้าที่ควบคุมระบบต่างๆในร่างกายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเผาผลาญ ระบบความหิวความอิ่มนะคะ ระบบการนอนของเรา ระบบควบคุมความเครียด ทุกๆอย่างเนี่ยล้วนมีฮอร์โมนเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนั้นเลยค่ะ เรียกได้ว่าฮอร์โมนเนี่ยเป็นผู้ควบคุมอยู่เบื้องหลังในการทำงานของร่างกายในระบบต่างๆนะคะ และรวมไปถึงการผลิตฮอร์โมนที่สำคัญสำคัญอย่างเช่นฮอร์โมนเพศนะคะ ล้วนสร้างขึ้นจากไขมันที่เราได้รับพลังงานจากไขมันเข้าสู่ร่างกายนะคะ โดยเฉพาะการ สะสมคอเลสเตอรอลและกรดไขมันดีที่จะมาจากอาหารอย่างไขมันที่เรากินเข้าไปในทุกๆวันค่ะ เดี๋ยวพามาดู สาม แหล่งไขมันดีนะคะ ที่จะช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนให้กับร่างกายเราค่ะ มายกตัวอย่างที่ไขมันแรกเลยค่ะ เป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวนะคะ หรือเราจะเรียกกันว่า mono unsaturated fat นะคะ ซึ่งไขมันประเภทนี้เนี่ยจะช่วยลดปริมาณไขมันเลวอย่าง แอล ดี แอล ให้กดลง และเพิ่มปริมาณไขมันดีอย่าง เอช ดี แอล ให้สูงขึ้นค่ะ ซึ่งจะเป็นปริมาณไขมันที่พบเจอได้ในเลือดของเราเนาะและพบมากในอาหารจากธรรมชาตินะคะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยอะโวคาโดนะคะ เป็นอาหาร superfood ที่หลายๆคนนิยมกินกันในปัจจุบันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยากลดน้ำหนักอยากรักษาหุ่นอยากหุ่นลีนนะคะอะโวคาโดประกอบไปด้วยไขมันดี โปรตีน แร่ธาตุต่างๆนานานะคะ คือกินแล้วมีประโยชน์อย่างมากกับร่างกายเรา ตามมาด้วยน้ำมันมะกอกค่ะ หรืออย่างเป็น extra virgin olive oil นะคะ มินแนะนำให้กินเป็น หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ จะดีกับร่างกายมากกว่าการที่คุณเอาไปผัดไปปรุงอาหาร หรืออย่างที่ต่างประเทศเนี่ยเขาจะใช้น้ำมันมะกอกมาผสมในสลัด dressing นะคะ ก็คือการที่ทำน้ำราดสลัดนั่นเอง แบบเนี้ยจะเป็นการกินแบบมีประโยชน์มากกว่าการเอาไปผัดไปคลุกในน้ำมันร้อนๆสูงๆนะคะ ซึ่งสามารถทำได้เช่นกัน แต่ว่าต้องผัดในระยะเวลาอันสั้นนั่นเอง น้ำมันอะโวคาโด น้ำมันแมคคาเดเมียนะคะ หรือจะเป็นน้ำมันงาค่ะ ซึ่งแนะนำให้มันไม่ผ่านความร้อนเลยจะดีที่สุดค่ะ เพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปน้ำมันบางชนิดนะคะ เมื่อผ่านความร้อนจะกลายไปเป็นไขมันทรานส์นะคะ และส่งผลเสียต่อร่างกายมากกว่าผลดี ต่อมากันที่พวกประเภทตระกูลถั่วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วอัลมอนด์ พิสตาชิโอ เฮเซลนัท หรือรวมไปถึงเมล็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถั่วประเภทเหล่านี้เป็น superfood และแหล่งพลังงานที่ดีที่เราควรจะเอาเข้าร่างกาย หลายๆคนอาจจะกินถั่วประเภทนี้กับพวกกรีกโยเกิร์ต หรือว่ากินกับอาหารในตอนเช้านะคะ ก็ลองเลือกดูเลือกกินตามที่เราถนัดกันได้นะคะ เพราะว่าถั่วประเภทเหล่านี้มีพลังงานที่ดี มีโปรตีนที่ดีนะคะ และปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำมากๆค่ะ ซึ่งไขมันกลุ่มนี้นะคะ จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดให้นิ่งนะคะ ระดับการทำงานของอินซูลินเราก็จะคงที่มากขึ้น การผลิตอินซูลินของร่างกายก็จะสมดุลมากขึ้น ไม่เสี่ยงต่อการเป็น insulin resistant นะคะ และเหมาะกับคนที่เผชิญกับสภาวะเบาหวานในระยะแรกเริ่ม มาต่อกันที่ไขมันประเภทที่สองค่ะ จะเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนนะคะ ที่ประกอบไปด้วยโอเมก้าสามค่ะ แน่นอนค่ะ ไขมันชนิดนี้นะคะ จะช่วยลดเรื่องการอักเสบของการทำงานของเซลล์ในร่างกาย หรือการติดเชื้ออย่าง inflammation นะคะ ช่วยให้ฮอร์โมนของเราทำงานได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ ดีต่อระบบการทำงานของลำไส้ และดีต่อสมองของเรานั่นเองค่ะ นั่นเลยเป็นสาเหตุว่าหลายคนนะคะ เคยพูดถึงว่าถ้าเราอยากให้สมองเราฉลาดปลอดโปร่งทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราก็มักจะกินอาหารที่มีโอเมก้าสาม แหล่งโอเมก้าสามชั้นดีนะคะ มากับปลาแซลมอนค่ะ ปลาซาดีน ปลาทู หรือพวกปลาทะเลน้ำลึกต่างๆนะคะ จะพบเจอได้ในปลาเหล่านี้เนาะ พวกโอเมก้าสาม หรือไม่ว่าจะเป็นเมล็ดเฟลกนะคะ เมล็ดเจีย หรือว่าวอลนัทค่ะ รวมไปถึงพวกน้ำมันปลาหรือน้ำมันตับปลาที่เรากินกันตอนเด็กๆนะคะ อาหารเสริมที่มีโอเมก้าสาม มีค่า อี พี เอ และ ดี เอช เอ สูงๆเนี่ย โอเมก้าสามเนี่ยจะช่วยลดระดับเรื่องฮอร์โมนอย่างคอร์ติซอลนะคะ คนที่มีภาวะเครียดสะสม มีความเครียดมากๆในการใช้ชีวิต นอนหลับยากนะคะ หลับได้ไม่ดี มินว่าการกินอาหารที่มันมีโอเมก้าสามสูงๆเนี่ยจะช่วยคุณได้ ช่วยให้ร่างกายรู้สึกสงบผ่อนคลาย แล้วก็สมองคุณปลอดโปร่งมากขึ้นนะคะ ไขมันประเภทที่สาม นั่นก็คือไขมันอิ่มตัวจากธรรมชาติ หรือเรียกกันว่า natural saturated fats นะคะ ซึ่งแม้ว่าไขมันอิ่มตัวในอดีตเนี่ยจะมีชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดี เพราะเวลาทุกครั้งที่เราพูดถึงไขมันอิ่มตัวเนี่ย ทุกคนจะไปคิดถึงไขมันอิ่มตัวที่ไปสร้างและไปเพิ่มคอเลสเตอรอลและไขมันเลวในร่างกายแบบสูงใช่ไหมคะ แต่ความจริงแล้วถ้าเราเลือกประเภทจากแหล่งธรรมชาติที่ดีเนี่ย คุณจะได้รับไขมันอิ่มตัวจากธรรมชาติที่เป็นไขมันแบบคุณภาพดีค่ะ แน่นอนค่ะ ไขมันจากไข่แดงนะคะ ไข่แดงที่ได้มาจากพวกไข่ไก่ไข่เป็ดนะคะ ล้วนมีไขมันอิ่มตัวประเภทที่ดี เพราะว่ามาจากธรรมชาติค่ะ มาที่พวกเนื้อวัวที่เลี้ยงด้วยหญ้าธรรมชาติค่ะ เป็น grass fed beef นะคะ อันนี้ต้อง บอกดอกจันไว้สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อวัวนะคะ คือถ้าคุณสามารถเลือก grass fed beef ได้เนี่ย จะเป็นไขมันอิ่มตัวที่แทรกมากับเนื้อสัตว์เนื้อวัวอย่างเนี้ย ดีกว่าเนื้อวัวที่ปล่อยเลี้ยงตามฟาร์มปกตินะคะ ที่เขาให้เป็นเมล็ดข้าวโพดเมล็ดธัญพืชหรืออะไรกินเข้าไป วัวที่ถูกเลี้ยงด้วยพวกเมล็ดธัญพืชหรืออะไรเนี่ย เนื้อวัวเหล่านั้นน่ะจะไม่ได้มีคุณภาพไขมันที่ดีถ้าเทียบเท่ากับเนื้อวัวที่เลี้ยงจาก grass fed หรือว่าเลี้ยงด้วยหญ้าธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นไขมันอิ่มตัวที่ดีที่ติดมากับเนื้อวัวเนี่ยคุณภาพของไขมันคุณก็ต้องเลือกดูดีๆ มินก็อยากให้คุณเน้นไปกินที่เป็น grass fed beef มากกว่านะคะ รวมไปถึงพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ดอะไรก็ตามที่มีไขมันแทรกไขมันติดมากับเนื้อสัตว์ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยคุณสามารถกินได้เลยค่ะ เพียงแต่ว่าคุณก็โฟกัสว่าการเอาไปปรุงอาหารของไขมันเหล่านั้นเป็นยังไง คุณปรุงสเต็กหมูยังไง ปรุงสเต็กไก่ยังไง หรือว่าปรุงเป็ดยังไงนะคะ ก็เลือกดูวิธีการปรุง เพราะว่าถ้าคุณเอาไป deep fry ในน้ำมันพืชแบบนั้นอ่ะ ไขมันอิ่มตัวจากธรรมชาติที่แทรกมากับเนื้อสัตว์ ก็จะกลายเป็นไขมันทรานส์ได้ค่ะ ต่อมาที่น้ำมันนะคะ ก็จะมีน้ำมันอย่างน้ำมันมะพร้าวนะคะ มีกรดไขมันอิ่มตัวชนิดดีมากๆค่ะ เหมาะสำหรับกินแบบกินเป็นช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อวันนะคะ หรือว่าคุณสามารถเอาไปผสมอยู่ในจานอาหารของคุณได้ แต่ก็ยังคงไม่ค่อยแนะนำให้เอาไป deep fry นะคะ คุณสามารถเอาไป sear ในกระทะแล้วผ่านความร้อนในเวลาอันสั้นได้ พวกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากนมหรือว่า dairy product นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนยแท้เนยก้อนนะคะ หรือว่าเนยใสอย่างกีค่ะ กีเนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันนะคะ จริงๆแล้วเนยใสหรือว่ากีเนี่ยเป็นอาหารคู่บ้านคู่เมืองของชาวอินเดียนะคะ เขาจะใช้เนยใสในการประกอบการทำอาหาร แต่ว่ามันก็จะมีเนยใสประเภทแบบเหลว แล้วก็แบบแข็งแบบก้อนนะคะ ก็ ประเภทที่มันเป็นไขมันอิ่มตัว เราก็จะพบเจอเนยใสที่ขายเป็นกระปุกตามตาม ร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามช็อปออนไลน์นะคะ ก็ลองเลือกดูได้นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นชีสโยเกิร์ตที่ทำจากผลิตภัณฑ์จากนมนะคะ ต้องเลือกดูว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนม จากครีมจากนม หรือว่าครีมแท้ครีมเทียมต้องดูนะคะ เพราะว่าถ้าเนยเราไปเลือกเนยประเภทที่เป็นมาการีนหรือว่าเนยเทียมเนี่ย อันเนี้ยจะไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มีไขมันอิ่มตัวแบบดีนั่นเองเนาะเดี๋ยวมิ้นจะพามาดูกันต่อว่าไขมันประเภทที่ทำลายการทำงานของฮอร์โมนและระบบในร่างกายเราจะเป็นไขมันจำพวกไหนนะคะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงนั่นก็คือไขมันที่ผ่านกระบวนการแปรรูป หรือไขมันที่ไปผ่านความร้อนสูงๆเป็นระยะเวลานานนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ไขมันที่ได้จากน้ำมันพืชค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์ม น้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันข้าวโพด น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ หรือน้ำมันพืชต่างๆนานานะคะ ที่เขาโฆษณากันว่าดีต่อสุขภาพ จริงๆแล้วถ้าคุณเอาน้ำมันพืชเหล่าเนี้ยไปทอดแบบ deep fry และ ต่อให้ไม่ใช้ซ้ำนะคะ น้ำมันพืชบางชนิดไม่สามารถทนความร้อนสูงได้ในระยะเวลานานๆค่ะ เลยจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าไขมันทรานนั่นเอง และไขมันทรานเนี่ยแหละค่ะ เป็นตัวทำลายสุขภาพ เพราะจะเข้าไปสะสมกลายเป็นไขมันสะสมอย่าง visceral fat นะคะ ต่อมาค่ะ ไขมันอิ่มตัวที่ได้จากเนื้อสัตว์ในการทอดเนื้อสัตว์นั้นซ้ำๆ หมายถึงอะไร ก็คือหมายถึงพวกเนื้อหมูทอด เนื้อวัวทอด หรือว่าไก่ทอดตามท้องตลาด หรือว่าตามสตรีทฟู้ดที่เราหากินกันได้ข้างทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดหาดใหญ่ที่เขาเอาลงไปจุ่มในน้ำมันดำๆที่ทอดซ้ำแล้วซ้ำเล่า น้ำมันแบบนั้นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่เราควรเลี่ยง แต่ สิ่งที่อันตรายไปมากกว่าน้ำมันดำๆ นั่นก็คือการเอา เนื้อสัตว์ที่มันมีไขมันแทรกหรือไขมันอิ่มตัวอยู่ในนั้นน่ะ ลงไปทอดในน้ำมันดำๆเหล่านั้นอีกรอบ เราจะได้ double ของ double ของไขมันอิ่มตัว และไขมันทรานแบบไม่ดีเข้าสู่ร่างกายค่ะ อาหารอย่างฟาสต์ฟู้ดค่ะ แน่นอนค่ะ สังคมไทยของเราเนี่ยมักจะอินกับการกินอาหารของทอดของมัน และอาหารอย่างฟาสต์ฟู้ดนะคะ เพราะว่ามันเป็นอาหารที่เรารู้สึกดีต่อใจ ดีต่อการกินนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะเวลาที่เราได้สั่งไก่ทอด หรือพิซซ่า พาสต้า สปาเกตตี้ ไก่ทอดนะคะ มานั่งกินหน้าทีวีเวลาที่เราหิวมากๆ แล้วเราอยากดูหนังไปด้วยนะคะ อันเนี้ยยิ่งเป็นพฤติกรรมการทำลายร่างกายที่น่ากลัวมากๆค่ะ เพราะอาหารอย่างฟาสต์ฟู้ดนะคะ มักจะมีส่วนประกอบของน้ำมันพืชที่เป็นตัวอันตรายต่อร่างกายอยู่ในปริมาณมากค่ะ เราเลี่ยงไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการสั่งเบอร์เกอร์มากิน เนื้อเบอร์เกอร์ที่เขาเอาลงไปทอดกับกระทะนะคะ เขามักจะใช้เป็นน้ำมันพืช เพราะมีราคาถูกมากๆในท้องตลาด และเป็นการลดต้นทุนของผู้ผลิตและผู้ขายในการจัดจำหน่ายให้กับผู้บริโภคอย่างเราเนาะ รวมไปถึงพวกเฟรนช์ฟรายหรืออะไรต่างๆนานา การ deep fry ในปริมาณที่มันมากๆ และใส่น้ำมันในถัง ถังน้ำมันใหญ่ๆเนี่ยเขาไม่สามารถเอาน้ำมันหมู น้ำมันวัว หรือน้ำมันคลีนคลีนราคาแพงๆมาทอดให้คุณได้ เพราะมันเป็นการเพิ่มต้นทุนของเขาในการผลิตการขายนั่นเองเนาะ และอย่างต่อมานะคะ มิ้นพูดไปในหลายๆวิดีโอแล้วแน่นอนค่ะ ขนมเบเกอรี่นะคะ ขนมกรุบกรอบ ขนมขบเคี้ยวต่างๆ ที่ซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อนะคะ ถ้าคุณพลิกฉลากดูเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่าจะมีส่วนผสมของ vegetable oil หรือว่า palm oil อยู่มากๆนะคะ หรือถ้าเป็นขนมเบเกอรี่ หรือขนมอบตามร้านขนมต่างๆเนี่ย ถ้าเขาขายในราคาที่ถูกมากๆ มิ้นอยากให้คุณตั้งข้อสังเกตและตั้งข้อสงสัยไว้เลยค่ะว่าขนมเหล่านี้เนี่ยมีมาการีน ครีมเทียม หรือน้ำมันพืชเป็นส่วนผสมอยู่ค่ะ เพราะเขาอ่ะจะไม่สามารถตั้งราคาที่ถูกขนาดนี้ได้ ถ้าเขาใช้วัตถุดิบที่ดีอย่างเนยแท้ ครีมแท้นะคะ และน้ำมันดีๆ อย่างน้ำมัน olive oil น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันมะพร้าวในการที่จะมาทำเป็นส่วนผสมนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือพวกอาหารแปรรูปอย่าง processed food หรือว่า ยู พี เอฟ food นะคะ ซึ่งอาหารเหล่านี้อันตรายอย่างมาก ทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่ามันอันตรายแค่ไหน แต่เราก็ยังกินมันเข้าไปในทุกวันนะคะ มินเข้าใจค่ะในสังคมคนเมืองเนี่ย เราค่อนข้างที่จะมีชีวิตอย่างเร่งรีบในตอนเช้า อะไรที่เราหาเข้าปากได้ เราแวะร้านสะดวกซื้อสักแบบ ห้า นาที สิบ นาที ไป grab อาหารออกมาแล้วก็รีบกินแล้วก็รีบออกไปทำงาน หรือเราแวะซื้ออาหารตามข้างทางที่มันเป็นอาหารแปรรูป อย่างพวกไส้กรอกแฮมเบคอน แซนด์วิชที่มันขายราคาถูกๆ หรือว่าเป็นอะไรที่มันสะดวกต่อการกินของเราในตอนเช้าเนี่ย คุณมักจะกินมันไปโดยไม่มีการตระหนักรู้ถึงโทษของมันค่ะว่ามันร้ายแรงมากๆ เพราะอาหาร processed food หรือว่า ultra processed food อย่าง ยู พี เอฟ เนี่ย มีส่วนผสมของไขมันทรานส์ไขมันอิ่มตัวแบบไม่ดีอยู่เยอะมากๆนะคะ นั่นเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคุณอาจจะเอาสารเคมีเข้าร่างกายไปโดยแบบไม่รู้ตัว เพราะไขมันเหล่านี้นะคะ เมื่อถูกให้ความร้อนสูงๆ หรือไปโดนความร้อนสูงๆ ในระยะเวลานานเนี่ย จะแปรเปลี่ยนไปเป็นไขมันทรานส์ที่เข้าไปทำลายเซลล์ต่างๆในร่างกาย และไปทำให้เยื่อหุ้มเซลล์เนี่ยแข็งตัว พอเยื่อหุ้มเซลล์แข็งตัว เซลล์ฮอร์โมนไม่สามารถสื่อสารกันหรือว่าส่งสัญญาณกันได้แบบดีๆ เหมือนแต่ก่อนนะคะ มันจะทำให้เกิดการอักเสบของร่างกาย และไปพังระบบเผาผลาญในร่างกายได้ในระยะยาวนั่นเองค่ะ และเมื่อไขมันพวกเนี้ยเข้าสู่ร่างกายเยอะๆนะคะ ระดับไขมันเลวอย่าง แอล ดี แอล จะพุ่งสูงขึ้น และระดับไขมันดีอย่าง เอช ดี แอล จะถูกกดให้ต่ำลง ซึ่งพอระดับ เอช ดี แอล ลดลงเนี่ย ปริมาณการขนส่งคอเลสเตอรอลออกจากร่างกาย ก็จะทำงานได้ลดลง เพราะระดับไขมันเลวอย่าง แอล ดี แอล มันสูงขึ้นนั่นเองนะคะ นั่นก็เลยเป็นหนึ่งสาเหตุว่าทำไมบางคนสะสมคอเลสเตอรอลเยอะมากๆนะคะในร่างกาย และอีกหนึ่งอย่างค่ะ มันจะเป็นตัวขัดขวางการสื่อสารการทำงานของฮอร์โมนบางชนิดนะคะ ยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลย สมมุติถ้าฮอร์โมนเราทำงานผิดปกตินะคะ เวลาที่เรากินอาหารไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วฮอร์โมนความอิ่มของเราไม่ทำงานเนี่ย มันก็จะไปเกิดภาวะที่เรียกว่า binge eating หรือการหยุดกินไม่ได้นั่นเอง เพราะว่าฮอร์โมนเราไม่ส่งสัญญาณไม่สื่อสารต่อกันว่า ตอนเนี้ยเราอิ่มแล้ว เราควรที่จะอิ่มวางช้อนแล้วเลิกกินได้แล้ว แต่กลับกลายเป็นว่าเรากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเราไม่ได้รู้สึกถึงความอิ่มอะค่ะ นั่นก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะคะของการเกิดภาวะที่เป็น binge eating นั่นเอง และสุดท้ายเนี่ยการที่เรามีฮอร์โมนที่ทำงานผิดปกตินะคะ ร่างกายเราก็จะไปเก็บพลังงานส่วนเกินเหล่านั้นไปอยู่ในรูปแบบของไขมันสะสมอย่าง visceral fat นั่นเอง เนี่ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุหลักว่าทำไม visceral fat เนี่ยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่าย น้ำหนักขึ้น หรือแม้แต่อารมณ์เหวี่ยงวีนง่าย ก็เพราะว่าอาจจะเกิดจากการที่คุณกินไขมันผิดรูปแบบผิดประเภทเข้าสู่ร่างกายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปวิดีโอเนี่ยมิ้นเลยอยากมาชี้แจง และมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการกินไขมันให้คุณทุกคนได้ชม และได้ฟังกันค่ะว่า การกินไขมันที่ดีเนี่ยมันมีผลต่อร่างกายยังไง และมิ้นหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะตอบข้อสงสัย และจะช่วยให้คุณแก้ความเข้าใจผิดต่างๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของไขมันค่ะ ว่าแท้จริงแล้วร่างกายเราต้องการไขมันมากแค่ไหน และการมีความรู้ความเข้าใจที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของไขมันเนี่ย มันจะช่วยยกระดับและคุณภาพการใช้ชีวิตคุณไปได้อีกขั้นค่ะ และคุณจะกลับมารู้สึกสดใส รู้สึกมี energy ที่ดี ถ้าคุณได้รับไขมันและพลังงานดีๆในแต่ละวันค่ะ อย่ากลัวการกินไขมันค่ะ แต่จงกลัวการเลือกกินไขมันแบบผิดๆนะคะ และถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพกายใจและการพัฒนาตัวเองนะคะ มิ้นก็ฝากกดติดตามช่อง Thebetteryou กันไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้มิ้นค่ะ และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดๆไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Have a good day นะคะ